หากคุณชอบเรื่องผี เราคือเพื่อนกัน ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ เรื่องของผี Ghost Story ก่อนจะรับชมรับฟัง ผมขอคนละ1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ ขอบคุณครับ เรื่องใครซ้อนท้าย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบนท้องถนนในเขตปริมณฑล ซึ่งในขณะนั้นยังค่อนข้างมีความเป็นชนบทอยู่มาก และเช่นเคยครับสำหรับเรื่องนี้ ผมขอใช้คำว่าผมแทนรุ่นน้องที่ทำงานนะครับ เพื่อง่ายแก่การถ่ายทอดเรื่องราวที่ได้ฟังมา หลังจากที่ผมและเพื่อนร่วมห้องเช่ากลับมาจากการเดินเที่ยวตลาดนัดในกรุงเทพ ความหิวที่ตอนเดินนั้นไม่รู้สึกกันเลย ก็เริ่มแผลงฤทธิ์สำหรับที่นี่ยามใกล้เที่ยงคืนเช่นนี้ เป็นช่วงที่อาหารการกินหายากมาก เพราะแถวนี้สองข้างทางยังแน่นหนาไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าที่รกครึ้ม แสงสว่างจากทางไฟและบ้านที่พักอาศัยมีให้เห็นเป็นช่วงๆ เพราะบ้านเรือนยังไม่หนาแน่น อีกทั้งนานๆ จะเห็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์แล่นผ่านมาให้เห็น ผมเองก็คิดหนักอยู่เหมือนกัน ที่จะต้องเดินออกจากหอไปหาของกินในบรรยากาศเช่นนี้ แต่ทว่าความหิวไม่เคยปราณีใคร เมื่อตกลงปรงใจแน่วแน่กันแล้ว ผมและเพื่อนจึงควบมอเตอร์ไซค์เพื่อพากันไปยังร้านข้าวต้มโต้รุ่งในตัวตลาด ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 9 กิโลเมตร อาการสองจิตสองใจยังมีอยู่เป็นระยะ จนกระทั่งมอเตอร์ไซค์ออกตัว สองข้างทางมืดและวังเวง ถนนทั้งเส้นมีเพียงมอเตอร์ไซค์ของพวกเราคันเดียว ในช่วงที่ไฟทางไม่มี หรือดูดับไปช่วงยาวๆ ก็มีเพียงไฟหน้ารถเท่านั้น ที่เป็นที่พึ่งทางใจ ลมหนาวพัดปะทะใบหน้าและร่างกายจนหนาวเยือกสั่นสะท้าน ตลอดทางพวกเราไม่ได้คุยกันเลยสักคำ เพราะคุยกันไม่ค่อยได้ยิน ซึ่งก็ยิ่งทำให้รอบกายน่าวังเวงขึ้นไปอีก แสงสว่างทึมๆของอาคารหอพักขนาดใหญ่หลายหลังที่ปรากฏขึ้นเบื้องหน้า บอกให้เรารู้ว่าพวกเรามาถึงครึ่งทางแล้ว ก่อนจะเป็นอาคารหอพักแบบนี้ เมื่อก่อนบริเวณนั้นเคยเป็นที่รกร้าง ซึ่งไม่มีใครใช้ประโยชน์ ทางกลับรถหน้าอาคารหอพัก มีอุบัติเหตุรุนแรงและบ่อยเป็นอันดับต้นๆของย่านนี้ ด้วยเพราะมีจำนวนคนและรถหนาแน่นที่สุด มอเตอร์ไซค์แล่นผ่านทางกลับรถและตัวอาคารหอพักไปอย่างเชื่องช้า โดยความระแวดระวังว่าจะกลายเป็นหนึ่งในผู้อุบัติเหตุ รู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมาทันใดอย่างไม่มีสาเหตุ เมื่อยานพาหนะของพวกเราเคลื่อนผ่านจุดนั้นไป ผมเริ่มคลายใจได้บ้าง จนกระทั่งเพื่อนของผมแสดงท่าทางอะไรแปลกๆออกมา มันหันกลับไปมองด้านหลัง ที่เพิ่งขี่ผ่านมา แล้วก็หันกลับมองด้านหลังอีกครั้ง เหมือนไม่แน่ใจอะไรบางอย่าง ผมรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล จึงหันหลังกลับไปมองบ้าง ก็เห็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง ที่เพิ่งขี่ผ่านพวกเราไป ไม่มีอะไรผิดปกติ เฮ้ย มองทางข้างหน้าดีๆ เดี๋ยวเราก็ชนหรอก บอกเพื่อนไป เมื่อกี้เห็นอะไรหรือเปล่า เจ้าเพื่อนชี้ละล่ำละลักถามเสียงสั่น ฟังก็รู้ว่ากำลังกลัว อย่าจอด ขับไปเรื่อยๆ มีอะไรค่อยคุยทีหลัง ผมบอกทันที ที่เห็นมันกำลังจะจอดรถข้างทาง เมื่อกี้เห็นอะไรหรือเปล่า แต่มันก็ยังคงถามคำถามเดิมต่อไป บอกว่าเดี๋ยวคุยกันไงเล่า จะพูดตอนนี้ทำไม ไปเร็วๆ ผมเสียงแข็ง เพราะต้องการให้มันหยุดพูดเดี๋ยวนี้ รถเคลื่อนไปท่ามกลางความเงียบเชียบ ไม่มีใครพูดอะไรต่อ อากาศที่หนาวเย็นอยู่แล้ว ยิ่งเย็นเฉียบ จนแทบทนไม่ไหว จนกระทั่งพวกเรามาถึงร้านข้าวต้มโต้รุ่งเรียบร้อยแล้ว เห็นเพื่อนซี้ซึ่งร้อนใจกระวนกระวายมาสักพัก ดูก็รู้ว่า ต้องการคุยเรื่องเมื่อสักครู่ เอ้า มีอะไรเล่ามา ตรงนี้สว่างแล้ว มีคนเยอะด้วย ไม่ต้องกลัวแล้ว เมื่อกี้ตอนขี่ผ่านทางกลับรถมา เห็นอะไรหรือเปล่า ถามคำถามเดิมอีก เห็นอะไรล่ะ ตกลงเห็นอะไรบอกมาสิ ผมถามกลับ เห็นมอเตอร์ไซค์ขี่ย้อนเลนกลับมาหรือเปล่า มันเริ่มคายสิ่งที่อยากรู้มาให้ผม เห็นสิ ทำไม ใช่ ผมเห็นมอเตอร์ไซค์คันนั้น จึงบอกไป แล้วเห็นคนที่นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์คันนั้นหรือเปล่า เสียงของมัน เริ่มกลับมาสั่นอีกครั้ง ทำไมล่ะ นี่แกเห็นอะไรก็รีบๆบอกมาเถอะ ผมถามกลับ เริ่มนึกหวาดๆขึ้นมาแล้ว เห็นคนแก่ว่ะ แก่จนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียว นั่งหันข้างเหมือนผู้หญิง ก้มหน้าก้มตาอยู่เบาะหลัง ตัวแข็งทื่อเลย มือไม้ก็ไม่ได้เกาะอยู่กับอะไร เสียงสั่นนั้นแผ่วเบาลง เหมือนกลัวว่าจะมีใครได้ยิน แค่นั้นเอง ผมซึ่งนั่งฟังด้วยใจตุ้มต่อมอยู่แล้ว ก็ชำเลืองสายตาไปรอบ เหมือนกลัวจะมีใครแอบฟังอยู่เช่นกัน มอเตอร์ไซค์ที่แล่นย้อนเลนมาน่ะ เห็นแต่คนซ้อนท้ายที่อยู่บนมอเตอร์ไซค์ไม่เห็นว่ะ พูดเสียงแผ่ว พร้อมสังเกตสีหน้าของเพื่อนผม ไม่เห็นจริงหรอ เพื่อนของผมถามซ้ำด้วยน้ำเสียงซึ่งหวาดวิตกขึ้นอย่างชัดเจน เออ ไม่เห็น คนแก่ที่ว่าเนี่ยไม่เห็นเลย คนทั้งคนนะเว้ย ดูไม่ผิดหรอก ผมพูดย้ำอีกครั้ง ท่ามกลางความรู้สึกที่วังเวงขึ้นมาอย่างประหลาด แล้วเราทั้งสองก็แทบจะไม่ได้พูดอะไรกันอีกเลย ก้มหน้าก้มตากินกันเหมือนหิวเสียเต็มประดามมาจากไหน ผมก็ไม่รู้เพื่อนของผมคิดยังไงในเวลานี้ แต่ในขณะที่ผมกำลังค่อยๆตักอาหารตรงหน้าเข้าปากทีละคำ ทีละคำ ในสมองของผมก็คิดวนไปวนมาอยู่ตลอดเวลา ขากลับจะเป็นยังไงบ้างนะ ใช่แล้วครับ ขากลับของน้องสองคนนี้น่ากลัวสุดจริงๆ ถึงแม้โชคดีที่ไม่เจออะไรแบบขามา แต่มโนภาพและสภาพแวดล้อมบวกกับสิ่งที่เห็นตอนขามา ก็ทำให้จินตนาการของทั้งสองคนนี้ตะลึงพรึงเพริดไปถึงไหนต่อไหนอย่างช่วยไม่ได้ กว่าจะฝืนขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนกลับทางเดิมจนถึงที่หมาย ก็เรียกได้ว่าเหงื่อตกและเสียวล้นหลังกันนับไม่ครั้งถ้วนเลยครับ หากคุณชอบคลิปนี้ กดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆนี้ แล้วพบกันใน EP หน้า กับช่องเรื่องของผี Ghost Story